อะไรเนี่ย สุ่ม Robux เหรอไหนมาดูซิฉันจะได้สักกี่ Robux โอ้โห ได้ตั้ง infinity Robux ไปบอกแพรวดีกว่า
นี่นี่
งั้นเธอพูดก่อนเลย
งั้นพูดพร้อมกันนะ
เราได้
เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะเราได้หนึ่งแสน Robux แต่งตัวดีกว่าเหม็นสาบคนจน ฉันไปและเหม็นสาบคนจน บาย
ทำไมทำอย่างนี้นะ ทำไมแพรทำอย่างนี้เนี่ย เราไปแต่งตัวแล้วหากลุ่มใหม่เข้าดีกว่า จะมีกลุ่มไหนรับเข้ามั่งไปแต่งตัวดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้วไปหากลุ่มเข้าดีกว่า
เธอเข้ากลุ่มฉันไหม
หากลุ่มเข้าพอดีเลยงั้นเรา
พวกเรามาแนะนำตัวกันจะได้รู้จักกันมากขึ้น
ผมชื่อไอดอน อายุสิบแปดนี่หน้าของผม
โอ้โห ไอดัน ฉันว่าเธอหล่อมากๆเลย เอิมคือว่าฉันขอคนสุดท้ายนะ
ฉันชื่อเมย์ อายุสิบหก นี่หน้าของฉัน
ก็งั้นงั้นแหละไม่เห็นจะสวยเลย
นี่แพรวคุณอย่าปากดี
ฉันชื่อไอด้า อายุสิบห้า นี่หน้าของฉัน
ฉันชื่อแอปเปิลอายุสิบเก้านี่หน้าของฉัน
แต่มันสวย ฉันชื่อพราวอายุยี่สิบนี่หน้าของฉัน
เหมือนว่าฉันเคยเห็นรูปนี้ในพิมพ์
เธออย่ามามั่วนะ
พราวบอกความจริงเรามา
ฉันชื่อพราวอายุเจ็ดนี่หน้าของฉัน
ว่าแต่คนอื่นเดินเข้าตัวเองซะงั้น
นี่พวกเธอไปเล่นแมปออบบี้สี่คนกันไหม
ไม่ไปอ่ะ เพราะว่าพวกเรามีห้าคน งั้น ถ้ามันไม่ครบห้าคน ก็ไม่ต้องไปทุกคน เตะอีเพล อีพาออกจากกลุ่ม